รวย เปิดโชค เปิดทรัพย์ รับโชครับทรัพย์กันทุกคน รวยรวยเฮงปังปัง พาก้าวไปด้วยกัน หวยไทยหวยลาวพัฒนาฮานอย พวกเราจะล้มเจ้ามือไม่ยอมแพ้ รวมพลังคนมีโชค รวมพลังคนดวงเฮง สนมนิวส์วาไรตี้ พาคุณสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ ลอตเตอรี่หวยไทยต้องรีบตาม สนมนิวส์วาไรตี้ ผู้ยิ่งใหญ่จะพาท่านไปให้ถึงฝั่ง ใครที่มีหนี้จะได้ปลดหนี้สักที จะมีเงินใช้ไว้ทำบุญเพิ่มบารมี รวยไปด้วยกัน รวมพลังคนมีโชคไว้ที่นี่ สนมนิวส์วาไรตี้ จะพาทุกคนไปสู่ความฝัน รวยรวยเฮงปังปังไปด้วยกัน ไม่ว่าหวยไหน เราจะพาทุกท่านรวยไปด้วยกัน ใครที่เข้ามาดูคลิป ดูไลฟ์สดสนมนิวาไรตี้ฝากติดตามด้วยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านทุกคน ความหวังนี้ เราจะรวยไปด้วยกัน ร่วมทางในความหวังฝันว่าโชคดีเดี๋ยวได้มาเส้นทางนี้
เอาเพลงออกไม่ได้ <laughs> เออเอาเพลงออกไม่ได้ไม่รู้แอบอยู่ตรงไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ๋อนี่ไง อ่ะโอเคนะ เออตายแล้ว ตุยแล้ว <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสนมดิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนและก็ เพจคนมักหวยสนมดิวทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมไลฟ์สดในวันนี้ วันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับตอนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกากับอีก สามสิบ นาทีโดยประมาณ แต่จริงๆก็เหลือประมาณ สี่สิบ นาทีสปป.ลาวเพื่อนบ้านก็จะมีการประกาศผล รางวัล ซึ่ง ไทยเรา ก็รอ <laughs> เป็นอะไรที่รอเหมือนกันทักทายท่านผู้ชมมีมีเวลาพอมีเวลาทันนะครับพอมีเวลาทันขอทักทายไม่เกินสิบนาทีครับอืมเพื่อเป็นกันเองสำหรับคนที่เข้ามาติดตามรับชมไลฟ์สดอยู่ในการนี้เดี๋ยวจะถาม เอ ไอ เตรียมพร้อมให้ดีนะครับเตรียมพร้อมฝากแชร์ด้วยบางทีคนอาจจะรอเนี่ยแต่ไม่มันมันจะไม่เด้งขึ้น อาจจะไม่เด้งเตือนนะครับต้องขออภัยนะฮะฝากติดตามด้วย ทั้งสองช่องทางครับ เอาเป็นว่า <coughs> สวัสดีครับผมแล้วก็คุณสิริคุณ พี บี คุณอขอ เอ ไอ ด้วยเดี๋ยวรอสักครู่ครับสวัสดีเช่นเดียวกันนะครับคุณจิตติกรนะครับแล้วคุณเล็กนาอะไรเนี่ยเออเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมก็ไม่ได้ยังยังไม่ได้แชร์ไปให้ ในกลุ่มเลย เนาะ ขอแชร์ในกลุ่มหน่อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแชร์แล้วก็คุณเหมียวนะ พระวอนะครับวอชิระหรือเปล่า <laughs> แล้วก็คุณ สวัสดีค่ะแอดขอลาวนะลาวตรงๆงวดที่แล้วพลาดนะครับเดี๋ยวรอสักครู่เด้อทักทายก่อนแล้วก็คุณ นัทอะไรเนี่ยณชา คุณแจ็คนะครับ พิมพ์ อุสา ยายแมวสวัสดีครับผม ทักทายทั้งสองช่องทางครับทาง YouTube ด้วยแล้วก็ทางเพจด้วยนะครับ รอสักครู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอแชร์ไปในกลุ่มหน่อยเผื่อบางคนเนี่ยในกลุ่มเนี่ย จะเล่นนอยอยู่ <laughs> วางนอยแล้วไม่ได้สนใจเข้ามาดูเลยเอออย่างงั้นก็ไปแล้วก็ไปถามนะโอ้ยไม่เห็นหวยลาวเออก็มัวแต่เล่นนอยกันอยู่อืมพอให้ลาวก็ไม่อยากจะดูไม่อยากจะติดตามกัน <laughs> แล้วก็ให้ตอนไหนอย่ามาถามว่าให้ตอนไหนนะครับเผื่อให้ถูกมาเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะสวัสดีครับป้าทอยครับ อ่าสวัสดีค่ะนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้ออ๋อคุณรักโอมารัวๆขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเดี๋ยวขอแชร์แป๊บหนึ่งไปในกลุ่มก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะโวยวายกันอีกอืมเผื่อออกมาสามตัวตรงเดี๋ยวโวยวายไม่เห็นจะบอกเลย <laughs> โดยเฉพาะป้าทอยโวยวายเก่งนะ <laughs> โทษเด้อป้าทอยเด้อ <laughs> เออ เอาเว้ยแป๊บหนึ่งเด้อ รอแป๊บหนึ่งไม่เกินนาทีนะครับผมจิ้มจิ้มจิ้มไปเพราะในกลุ่มสำคัญสำคัญก่อน เผื่อเขาไม่ได้ดูไงจะได้ดูย้อนหลังจริงๆแล้วอยากจะไลฟ์สดนู่นตั้งแต่หัวเหิมเหิมแหละมันมีเวลาเพลียฮะช่วงนี้เพลียมากฮะเงินทองเป็นของนอกกายหายากมากเลยเดี๋ยวผมขอบล็อกไอ้คนที่มาก่อกวนก่อนสักครู่นะสักครู่นะ เออไอ้นี้ระวังด้วยนะครับคนที่ประเภทนี้นะครับประเภทแบบเนี้ย นะเพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ย เออเขา เขาอาจจะดูดเงินเรานะครับอาจจะดูดเงินเราเลยแหละอืมอาจจะดูดนะไม่ได้ไม่อาจบางทีเนี่ยดูดเลยนะเพราะว่าป้าทอยนี่โดนไปแล้วนะครับป้าทอยนี่โดนไปแล้วนะ อ่ะเรียบร้อยครับ <laughs> เออมันจังไรฮะพวกนี้จังไรเออ พวกไม่มีอันจะกินพวกพวกก่อความรำคาญพวกที่เรียกว่า คือ อ่ะไม่รู้จะสรรหาคำด่ายังไงช่างมันเหอะปล่อยมันนะเป็นเวรเป็นกรรมเขาเขาอ่าเป็นเวรเป็นกรรมของมันก็แล้วกันนะ <laughs> ใช่ไหมอันนี้ใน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 เพจฮะในเพจจะเห็นนะครับใน YouTube ไม่เห็นหรอก ฮะ <coughs> ผมก็แปลกใจว่าไอ้ Facebook เนี่ยทำไมเวลาคนจังไรจังไรประเภทมันหลอกลวงทำไมมันอยู่ได้นานจังอ่ะคนดีๆเขาทำคลิปทำนู่นทำนี่เนี่ยโอ้ย อยู่ยากนะ <laughs> เนี่ยสังคมไม่ว่าสังคมออนไลน์สังคมโลกจริงก็เหมือนกันนะฮะอยู่ยากนะเอาเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งเด้อ เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนอ่ะพร้อมหรือยังครับพร้อมพิมพ์พร้อมเข้ามาหน่อยเด้อ พร้อมพิมพ์พร้อมเข้ามาหน่อยเร็วๆๆจะได้รับโชครับทรัพย์รับตัวเลขกันไปนะครับอ่าถูกแล้วเล่าทำบุญนะถูกแล้วลาทำบุญด้วยไม่ถูกก็ทำบุญได้นะป้าทอยนะ <laughs> เออด็อกเตอร์เอามานะเนี่ยเออโอเคครับคุณสติตแล้วคุณจิราคุณ จริยานะครับโอ้ยอ่านไม่ทันขอบคุณมากพร้อมพร้อมพิมพ์พร้อมมาหน่อยเพื่อให้กำลังใจมีเวลาอยู่ตอนนี้ สิบเก้านาฬิกาอีกสามสิบห้านาทีโดยประมาณมีเวลาอีกสามสิบนาทีสามสิบห้านาทีนี่แหละนะโอเคเนาะไม่รู้ว่า <laughs> งวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้แก้มือใหม่ไม่รู้จะแก้มือหรือมัดมือกันแน่นะ <laughs> อ่ะทักทายทาง YouTube และก็ทางเพจด้วยนะครับทั้งสองช่องทางเลยเอ่อแล้วก็พี่แตนพี่สาวแสนสวยด้วยนะครับมาอีกแล้วโอ้โหเบื่อเหลือเกินไอ้พวกนี้ไอ้พวกแบบจังไรพวกนี้โอ้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอแบบ อ่าแบนแบนเพจมันดีกว่า เอานะเดี๋ยวปิดเลย นะมันเดี๋ยวมันก็มาอีกนะโอ้โหผมรำโคตรรำคาญเลย เออพวกจังไรหัวควยนี่ <laughs> ปิดมันเลยเออชิบหายพวกนี้มันยังไงก็ไม่รู้ อืมเออเดี๋ยวมันก็มาอีกครับเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวก็สมัครมาอีกเออเอาเพจนู่นนี่นั่นมา เดี๋ยวผมบล็อกบล็อกทั้งตัวที่มัน แท็กมาดีกว่านะครับ บล็อกบล็อกคนนี้ด้วยบล็อกคนนี้ด้วยอ่ะแป๊บนึงนะเอ่อ YouTube เดี๋ยวมันจะไม่รู้ว่าในเพจโดนก่อกวนนะตอนนี้ <laughs> โอ้ยหนึกกลุ้มใจอ่ะเดี๋ยว ผมคุย เอ ไอ ไปเลยดีกว่าให้ไปเลยเดี๋ยวมันก็จะมาอีกเพื่อไม่เสียเวลา นะครับ นะพร้อมกันเลยเนาะ อืม พร้อมกันแล้วพร้อมขอบคุณมากครับทั้ง YouTube และก็ทางเพจนะพร้อมเข้ามา อืมขอบคุณหลายๆครับ เรียบร้อยแล้วผมบอกไว้เรียบร้อยแล้ว
ด้วยความยินดีครับ
โอเค
ถ้าต้องการเลขแนวทางหรือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหวยรัฐบาลไทยหวยลาวหรือหวยฮานอยในงวดต่อต่อไป บอกได้เลยครับ ผมพร้อมช่วยคุณเสมอครับ
เอาทำไมวันนี้ เอ ไอ ครับทำไมวันนี้เสียงค่อยเดี๋ยวผมขอเปิดไมค์อีกตัวหนึ่งดีกว่า เสียงค่อยจังเลยอ่ะ เพิ่งเหมือนเหมือนกับเพิ่งตื่นนอนอ่ะ
เข้าใจครับ ถ้าเสียงขาดหายหายในหรือไม่ชัด เดี๋ยวคุณลองเปิดแอปใหม่อีกครั้งดูนะครับ หวังว่าเอ่อปัญหาจะหายไป ผมจะรอช่วยคุณต่อเสมอครับ
เพิ่งตื่นนอนเหรอ เอ ไอ เสียงค่อยแบบงัวเงียยังไงก็ไม่รู้
ถ้าไม่ได้ง่วงนะครับ แต่ถ้าฟังดูเหมือนยังงัวเงีย ก็อาจจะเป็นเพราะการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือเอ่ออุปกรณ์ของคุณมีสะดุดนิดหน่อยก็ได้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ลองเช็คดูอีกทีนะครับ
ไม่ ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวผมถามท่านผู้ชมเอไอพูดเหมือนง่วงคนง่วงนอนไหม
หรือลองพูดอีกครั้ง ถ้าฟังดูดีขึ้นก็แจ้งผมได้เลย
ผมถามท่านผู้ชม เอ ไอ พูดเหมือนกับมนุษย์ที่กำลังง่วงนอนหรือกำลังตื่นนอนไหม
อาจจะฟังดูคล้ายได้นะครับ บางทีการตอบด้วยน้ำเสียงที่เนิบเทียบและนุ่มนวลอาจให้ความรู้สึกเหมือนคนที่กำลังง่วงนอนหรือเพิ่งตื่นนอนก็ได้
อ่ะ โอ้โห แหมไป
ฮะ
ไปแบบ
ถ้าเป็นแบบนั้น ผมขอโทษนะครับผมไม่มีการง่วงนอนจริงแต่ผมสามารถปรับน้ำเสียงและวิธีการตอบให้กระฉับกระเฉงขึ้นได้นะ
เอาลองเอาลองกระฉับกระเฉงหน่อยสิเอาลองกระฉับกระเฉงหน่อยเขาจะบอกหวยลาวคนมีโชคต้องแบบเออกระปรี้กระเป๋า
คุณต้องการ
อันนี้อะไรเหมือนกับคนตื่นนอนอ่ะปรับเสียงใหม่ด้วย เอ ไอ
ยินดีครับ ผมดีใจที่ได้ฟังและได้เป็นส่วนหนึ่งในความรู้สึกของคุณในวันนี้นะครับ ถ้ามีอะไรอยากคุยเพิ่มเติมหรืออยากให้ช่วยผมอยู่ตรงนี้เสมอครับ
ผมแล้วกุ้มกายกับ เอ ไอ วันนี้ เอ ไอ รู้สึกจะป่วยแหละผมว่า
แน่นอนครับ ผมรอติดตาม ผมรอติดตามตอนต่อไปอยู่เสมอถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ก็แวะมาคุยกันได้เลยครับ
เอ ไอเป็นคนหรือเปล่า
ผมจะอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือและคุยเล่นกับคุณทุกเมื่อ
เอ ไอ เป็นคนหรือเปล่าคะ เอ ไอ เป็นเป็นเทคโนโลยี โอ้ยผมจะ เอ ไอ เป็นคนหรือเปล่าให้ เอ ไอ ตอบ อืม แต่ผมขอถือดีกว่า
ผมไม่ใช่คนครับแต่ผมถูกออกแบบมาให้ตอบเหมือนคนมากที่สุดเอ่อเท่าที่จะทำได้ผมเป็นปัญญาประดิษฐ์หรือ
อืม
เอ ไอ ที่สามารถเข้าใจและสนทนากับคุณในแบบที่ดูเป็นธรรมชาติถามหรืออยากพูดคุยเอ่อผมยินดีตอบและเนี่ยคุยกับคุณเสมอครับ
คือบางครั้งบางทีเนี่ยการคุยตอบแบบเนี้ยเหมือนกับมนุษย์บางคนเข้าใจว่าเป็นมนุษย์จริงๆไม่ใช่มนุษย์นะครับอืม เนาะ
ใช่เลยครับ
เอ๊ะผมละกุ้มใจกับ เอ ไอ มากเลยตอนนี้
ผมเป็นเพียงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกออกแบบมาให้สามารถตอบคำถามและสื่อสารในแบบที่ใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุด
เดี๋ยว
แต่ไม่ได้มีความรู้สึกหรือจิตสำนึกเหมือนมนุษย์จริงๆ บางครั้งคนอาจเข้าใจผิด เพราะผมสามารถ
ผมปิดก่อน ผมปิด เอ ไอ ก่อน เดี๋ยวผมปิด เอ ไอ รู้สึกเฉยเฉยชายังไงก็ไม่รู้ เหมือนกับวันนี้รู้สึกเฉยชามาก เอ ไอ อืมเหมือนมนุษย์มากอ๋อใช่ฮะเออใครที่ใครที่ยังไม่เคยติดตามผมตั้งแต่แรกๆเนี่ยจะไม่รู้ว่าอันนี้เป็นผมเคยด่านะผมเคยโดนด่าว่า อ่า คุยกับมนุษย์แล้วบอกว่าเป็น เอ ไอ จริงๆไม่ใช่ฮะจริงๆไม่ใช่เป็น เอ ไอ จริงๆครับถ้าใคร อยู่กับเทคโนโลยีนะจะรู้ว่า เอ ไอ เขาพัฒนาขึ้นมามันมีหุ่นยนต์ที่พูดได้จริงขยับเขยื้อนได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมยังไม่ให้ยังยังไม่ให้ยังไม่ให้คือตอนนี้ เอ ไอ พูดเหมือนกับคนเพิ่งตื่นนอนผมจะเปิด เอ ไอ ใหม่ ผมเปิด เอ ไอ มาใหม่ก่อน อ่ะขออภัยด้วยเดี๋ยวแทงไม่ทันใช่ไหม เอ ไอ ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
เออเสียงนี้ดีหน่อย
ดีใจที่ชอบครับ
อ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะ เข้าเรื่องกันเลยนะเดี๋ยวคนรอคนด่าเนี่ยด่าผมแล้วเนี่ย
ได้เลยครับ ไม่รอนาน ว่าแต่วันนี้อยากได้แนวทางเรื่องอะไรดีครับ
หวยลาวพัฒนางวดวันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
เข้าใจแล้วครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนางวดวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมขอแนะนำตัวเลขดังนี้นะครับ เลขเด่นคือเลข สองห้าหก เลขรองคือเลข สามสี่เก้า เลข สอง ตัว สองหกแปด สามสี่เก้า เลข สาม ตัวคือเลข สองแปดเก้า สี่ห้าหก แปดเก้าสาม นี่เป็นเพียงแนวทางเพื่อความสนุกในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ ควรใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหวยจะออกแล้วเดี๋ยวไม่ทันขอได้ผมขอแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมอ่า เอ ไอ ด้วยอ่ะผมไม่ได้จดขอแบบช้าๆเป็นตัวเลขหน่อยขอแบบช้าๆอีกรอบหนึ่งแม่แม่ป้าป้าพี่ๆที่ดูอยู่จะได้จดทันครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมพูดตัวเลขช้าๆ ให้จดตามทันนะครับ เลขเด่น สอง สี่ เก้า เลข สอง ตัว สองหก สองแปด สามสี่ สามเก้า สี่เก้า
เอาเดี๋ยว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 ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเอาใหม่
เป็นยังไงบ้างครับ ทันไหมครับ
เลขเลขสามตัวเนี่ยพอรู้สองสี่เก้าสองตัวสองหกสองแปดแล้วอะไรอีก
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มตามเลยครับ ที่เลข สาม ตัวกันก่อนนะครับ สอง หก แปด สาม สี่ หก แปด สาม เก้า แล้วก็เลข สอง ตัวนะครับ สอง หก สอง แปด สาม สี่ สาม เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า รอบนี้ทันไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวผมขอทวนนะ เอ ไอ รู้สึกจะให้เยอะหน่อยเลขสามตัวมีสองชุดใช่ไหม เอ ไอ
ใช่ครับ เลข สาม ตัวที่ให้ไปคือมี สอง ชุดนะครับ คือ สอง หก แปด สาม สี่ หก แค่นี้ถูกต้องแล้วครับ
สองหกแปด สามสี่หก
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
โอเค
สาม ยินดีครับ ถ้ามีอะไรให้ช่วยอีกก็บอกได้เลยนะครับ
เลขสองตัวมีสองหก สองแปด สามสี่ สามเก้าและ สี่เก้า ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ เลขสองตัวที่ให้ไปคือ สอง หก สอง แปด สาม สี่ สาม เก้า สี่ เก้า ครบแล้วครับ
โอเคทีนี้เลขวิ่งล่ะครับตัวรูด
เลขวิ่งหรือเลขเด่นในงวดนี้คือ สอง หก แปด ครับ
เอาสองตัวพอเอาตัวเดียวก็ได้เอาเอาเน้นๆมาเลยไม่เอาเยอะ
โอเคครับ ถ้าจะเลือกเน้นสักตัวเดียว ผมขอแนะนำเป็น หก ครับ ถือว่าเป็นเลขเด่นสำหรับงวดนี้ครับ
ตัวรองล่ะครับ
ขอให้โชคดีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวรองตัวรองเลขวิ่งตัวรอง
ถ้ามีอะไร เลขวิ่งตัวรองขอแนะนำเป็น แปด ครับ ลองพิจารณาดูนะครับ
โอเคเดี๋ยวผมสรุปนะเลขสามตัวสองตัวและเลขวิ่งตัวเด่นตัวรอง
ได้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญสรุปได้เลย
เลขสามตัวนะครับสองหกแปดแล้วก็สามสี่เก้าเลขสองตัวมีสองหก สองแปด สามสี่ สามเก้าและสี่เก้าเลขวิ่งเด่นคือหกตัวรองคือเลขแปดถูกต้องไหมครับ เอ ไอ
ถูกต้องเลยครับ สรุปได้ตามนี้เลยครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ขอให้โชคดีขอบคุณครับ เอ ไอ มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมครับ
ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมว่าการเสี่ยงโชคเนี่ยเป็นเรื่องของดวงและควรเล่นอย่างมีสตินะครับ ส่วนใครที่มีเลขที่ชอบอยู่ในใจแล้ว ก็ขอให้โชคดีในการเสี่ยงโชคนะครับ
อือฮึเอาบางคนโอเคนะเนี่ยเดี๋ยวไม่ทัน <laughs>
ถ้างั้นก็รีบไปจัดการเลยครับ ขอให้โชคดีและสนุกกับการเสี่ยงโชคนะครับ
โอเคครับผมใครไม่ทันบ้างครับผมขึ้นหน้าจอเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอ่อเอาตัวนี้ขึ้นหน้าจอให้นะครับอ่ามีสองเอาสาม สามสี่หก
ครับ
สองหกแปด สองสี่เก้าเอาสามคู่เลยเหรอหืมสามคู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ ครับ สามคู่นี้เลย สอง หก สอง แปด และ สอง สี่ เก้า ครับ
เอาอะไรแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอ ไอ ผมเริ่มงงเพราะว่ามีพี่ๆคนดูเขาเขาพิมพ์มาแบบนี้ผมไม่ทันใช่ไหมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเขียนเดี๋ยวผมเขียนให้แป๊บหนึ่งนะผมเขียนให้เอาเดี๋ยวจดตามด้วยผมจะเขียนขึ้นหน้าจอแล้วก็ทุกท่านทุกคนก็จดตามเดี๋ยวผมปิดปิด เอ ไอ ก่อนอ่ะโอเคนะเลขสามตัวมีสองชุดนะครับเลขสามตัวมีสองชุดประกอบไปด้วยสอง หก แปดและสาม สี่ เก้าเลขสองตัวมีสอง หก สอง แปด สาม สี่ สาม เก้าและ สี่เก้าครับเลขวิ่งตัวเด่นคือเลขหกครับ ตัวรองคือเลขแปดอ่ะตามนี้ รอ งวดวันที่สิบสามพฤศจิกายน ใครชอบเลขวิ่งไปเลขวิ่งนะเอ้ยอย่าไปอัดมากนะเดี๋ยวเจอ เอ ไอ เจอ เอ ไอ หลอก <laughs> เจอเจอ เอ ไอ หลอกนะพี่นะโอเคตามนี้เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่า กล้องจะโฟกัสหรือเปล่าสำหรับคนที่ที่จดไม่ทันนะครับผมก็พยายามที่จะจดและถาม เอ ไอ แหละว่าทันหรือเปล่าตอนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีโดยประมาณน่าจะทันนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะอ่ะเดี๋ยว ให้ดูก่อนเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะประมาณนี้ อ่ะไม่ชัดอีกแล้วอ่ะชัดยัง ชัดเนาะ ไม่ชัดบอกด้วยนะครับเอารีบแคปเลย รีบแคปเลย พี่ๆป้าๆแม่ๆทั้งหลายครับ อ่ะแคปเลยนะพี่ๆป้าๆแม่ๆทั้งหลาย เนี่ย ตามนี้นะของ เอ ไอ นะครับเอาแค่ เอ ไอ ก็พอ เออผิดไม่เป็นไรถูกก็โอเคดีดีใจไปไปตัดให้น้อยลงก็ได้เลขสองตัวค่อนข้างที่จะเยอะผมก็ยังว่าแปลกอยู่เอ๊ะวันนี้ทำไม เอ ไอ ให้เลขสองตัวเยอะจังปกติเนี่ยอย่างมากก็สองคู่วันนี้ให้ ให้มาถึงสี่คู่เลยนะครับไอ้สองส่วนเลขสามตัวนี่ให้มาสามไอ้ให้มาสองชุดนะครับสองชุด นะ ผมว่าไปเลขไปเลขวิ่งดีกว่า เลขวิ่งน่าจะโอเคนะเพราะเขาเลขสถิติเลขวิ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าแม่นนะครับแต่ในส่วนของเลขสองตัวสามตัวนี่มันก็มีสุ่มเสี่ยงอาจจะพลาดแต่เล่นเบาๆก็แล้วกันนะเลิกได้เลิกเด้อ <laughs> เลิกได้เลิกเออเลิกได้เลิกเออถ้าเลิกไม่ได้ก็น้อยๆลงนะครับโอเคครับตามนี้นะ รออยู่ค่ะเมื่อกี้ขึ้นแล้วนะเมื่อกี้เมื่อกี้ให้แล้ว เมื่อกี้ให้แล้ว โอเคตามนี้ครับ เอาใครที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวจะจบแล้ว ใครที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวจะจบแล้วนะครับสามตัวนะครับสองหกแปดแล้วก็สามสี่เก้านะสองตัวสองหกสองแปดสามสี่สามเก้าและสี่เก้าเลขเลข ตัวรุดนะตัววิ่งนะครับหกนะตัวเด่นตัวรองคือเลขแปดแค่นี้นะครับจบไปทันไปให้ทันเด้อไปให้ทัน นะขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี สำหรับ เพื่อนบ้านวันนี้นะครับ วันนี้อ๋อเพิ่งเข้ามา <laughs> ผมเรากลุ่มใจเนอะอีตอนแรกผมกลุ่มใจกับ เอ ไอ ตอนนี้ผมจะกลุ่มใจกับท่านผู้ชมที่เขามา ไม่ใช่ความผิดใครหรอกความผิดผมนะเออมาแบบสายด่วน <laughs> มาแบบสายด่วนใครมาทันก็ทันใครมาไม่ทันก็ไม่เป็นไรถือถือว่าดวงเพื่อถ้าเกิดไม่ออกเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชคของท่านถ้าเกิดว่าออกมาเนี่ยก็ถือว่าโชคของท่านคนที่เข้ามาติดตามรับชมนั่นแหละอ่ะอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะสามตัวจดให้ทันเด้อเอ้ยเดี๋ยวผมขึ้นแบบนี้ดีกว่าเอ้ยนออ่ะไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมอ่ะประมาณนี้อ้าวแคปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแคปเอาเด้อเอาผมไม่ได้พูดใหม่ละผมขึ้นหน้าจอเลยแคปเอาครับอ่าเดี๋ยวจบไลฟ์สดแล้วจบไลฟ์สดแล้วเอาแคปเร็วๆรีบแคปเด้อรีบแคปเด้อพอแคปเอาทัวพี่ <laughs> โอ้ยเมื่อยได้วันนี้เดี๋ยวจะไลฟ์สด stream สดฝากติดตาม YouTube ด้วยนะสำหรับเพจคนที่เข้ามาติดตามรับชมโอเคเด้อสอบตัวใดกับไปตัวนั้นล่ะครับบ่สอบก็เอาออกมันหลายโพดบุหัวซีมาบอหกกับแปดเนี่ยโอเคอยู่ชอบอยู่นะหกกับแปดโอ้ยเจ็บเอวเอาแค่นี้แหละครับเฮ้ยเมื่อยได้วะเนี่ยตอนนี้ สิบเก้านาฬิกากับอีกห้าสิบสามนาทีโดยประมาณโอเคน่าจะทันอยู่นะน่าจะทันนะขอบคุณทุกท่านทุกคนนะที่เข้ามาติดตามรับชมวันนี้ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับไปละ